สวัสดีเพื่อนๆนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับที่นี่คือ บ้านอาคมนะอยู่กับผมพี่เข้มเข้มบริวัฒน์นะครับพี่เข้มจะรับหน้าที่ แปลไพ่ให้เพื่อนๆนะครับ channel ของเราก็จะดูดวงกันให้เพื่อนๆนะใครอยากดูดวงก็เข้ามานะครับสามารถ Subscribe ไลค์แชร์ได้เนี่ยตอนนี้ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าดูchannel ของเราเนี่ยสักประมาณ 2-3 คลิปหรือว่า 4-5-6 คลิปก็ตามเนี่ยนะครับแล้วรู้สึกว่ายังไม่ได้กด Subscribe เลยเนี่ยสักพักหนึ่งเดี๋ยว เรา YouTube มันจะไม่นำเสนอคลิปของเรานะดังนั้นกด Subscribe เอาไว้นะครับเพื่อเป็นการติดตาม Channel ของเรานะครับ topic ของเราวันนี้ก็คืออะไรในตัวคุณที่ทำให้เขารักชอบคุณ เรามาดูกันว่าอะไรในตัวคุณนะครับที่ทำให้เขารักชอบคุณ topic วันนี้มันมีคำว่าเขานะมันมีคำว่าเขาก็แปลว่าเราจะนึกถึงใครสักคนหนึ่งนะครับเป็นคนที่มีความหมายเป็นคนที่มีความสำคัญแต่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่รู้จะนึกถึงใครยังไม่รู้จะเลือกใครยังไม่รู้จะถามถึงใครนะครับ ก็เป็นใครสักคนก็ได้นะใครสักคนที่จะเข้ามาในเร็วๆนี้เขามักจะคิดยังไงคนรอบข้างอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วเลือกไพ่นะครับใครยังเลือกไม่ได้เพื่อนๆสามารถกด pause ไว้ก่อนสำหรับคนที่เลือกได้แล้วตามพี่เข้มมานะพี่เข้มจะตั้งชื่อกองให้นะครับ กองที่1นะ อันไหนซ้ายอันไหนขวาอันนี้ซ้ายเนาะ กองที่1นะครับเป็นกองเรือ นะกองที่2เป็นกองม้าแล้วก็กองที่3นี้นะครับเป็นกองบิชอปนะครับให้เพื่อนนะครับกดที่ time stamp เลือกที่จะรับชมรับฟังคำทำนายตามกองที่เพื่อนๆเลือกได้เลยนะครับ สวัสดีชาวกองที่1นะกองที่1ของเรานะครับไพ่ที่เพื่อนเลือกคือไพ่ Six of Cups นะครับ6ถ้วยนะครับ topic ของเราวันนี้ก็คืออะไรในตัวคุณที่ทำเขารักชอบคุณนะ นึกถึงนะ นึกถึงตัวเองก่อนนะครับส่งจิตส่งใจให้พี่เข้มนะขอส่องตัวคุณก่อนสิเรามาดู topic ของเราวันนี้เลยนะครับอะไรในตัวคุณทำให้เขารักชอบคุณตัวตนด้านดีๆของคุณนะขอ4ใบนะครับ Magician ครับ1ไม้4เหรียญแล้วก็ราชาเหรียญนะครับ ชาวกองนี้นะไพ่ที่เพื่อนเลือกเป็นไพ่ Six of Cups นะครับเป็นลักษณะของไพ่6ถ้วยเนาะไพ่6ถ้วยในที่นี้บ่งบอกถึงความเป็นเด็กนะของความเป็นเด็กของความเป็น puppy love บางคนอาจจะมีการถามถึง puppy love นะเพื่อนเก่ารักเก่าอะไรอย่างนี้หรือว่าอารมณ์นะอารมณ์ของความสัมพันธ์นี้มันจะออกมาในรูปแบบของ puppy love คือเป็นคนที่แบบมีลักษณะของการคุยง่ายคุยสบายๆนะครับเต็มไปด้วยรอยยิ้มเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะเต็มไปด้วย energy ของความเป็นเด็กเต็มไปด้วยความสดใสนะครับความสดใสร่าเริง ตัวของคุณน่ะมี Magician นำนะแล้วก็มีหนึ่งไม้ตามด้วย เป็นคนที่มีความฉลาดรอบรู้แต่ไม่ค่อยขี้อวดบางครั้งอาจจะมีความแบบอมภูมินิดนึง <laughs> แต่มีความรอบรู้นะมีความรอบรู้มีความฉลาดนะครับ คุณเป็นคนที่มีความฉลาดสูง นะแล้วก็ ชอบอยู่กับตัวเอง หลายคนแต่งตัวดีอ่ะ ที่มาเลือกกองนี้คุณมักจะแต่งตัวดี หน้าตาคุณมักจะดูดีดูหรูดูแพงดูรวยว่างั้นเถอะนะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของคุณนะครับ คุณมีความรอบรู้ พูดเก่ง นะพูดเก่งแต่ไม่ได้แปลว่าพูดเยอะนะเพราะยังมีความอมภูมิเอาไว้อยู่นะครับรู้จักเก็บความลับนะครับรู้จักเก็บความลับรู้จักเรื่องส่วนตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นมุมน่ารักน่ารักของเราเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับส่องพลังงานให้พี่เข้มนะครับ ส่องตัวของเขาครับ ส่งพลังงานมานะเดี๋ยวพี่เข้มจะถามถึงเขา3ดาบ6ไม้5ถ้วยแล้วก็6ดาบตัวของเขาเป็นคนที่เซนซิทีฟ คนที่เพื่อนถามถึงเนี่ยหรือว่าคนที่กำลังจะเข้ามาเนี่ย sensitive หรือบางทีอาจจะ over sensitive ไป มากกว่าเราเยอะเลยนะครับ เขามีความสนใจนะมีความเป็นเพื่อนเพราะคนคนนี้เป็นคนที่แบบรักแคร์คนอื่นแคร์คนรอบข้างเป็นห่วงเพื่อน นะครับชอบใช้เวลาอยู่กับเพื่อนนะครับชอบใช้เวลา มากกว่าคำพูดนะบางทีอยู่กับเขาอะเราอาจจะไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเยอะแยะนะ แต่ ใช้เวลาร่วมกันเนี่ยเขาก็มีความสุขละ เขาก็จะเป็นคนลักษณะนี้ นะลองสังเกตดูนะครับ ก็จะมีความเป็นคนลักษณะนี้อยู่ใน energy อยู่ในตัวของเขา ชอบใช้เวลา แต่ว่าบางครั้งอะเวลาที่พูดอะไรนิดหน่อยอะ บางทีเราอาจจะไม่ทันคิดนะแต่ตัวของเขาจะคิดไปไกล ไกลมาก เป็นคนเซนซิทีฟไงบางทีแบบจิตใจหวั่นไหวง่ายบางทีแอบ ตึงๆมึนๆไป ก็คือ เสียใจน้อยใจมีความรู้สึกนะคนคนนี้ก็จะเป็นคนอย่างนี้แต่ข้อดีของเขาคือ friendly เพื่อนเยอะแล้วก็ชอบใช้เวลากับเพื่อน นะ เรามาดู action ของเขาต่อไปซิว่าไอสิ่งที่คุณเป็นเนี่ยที่ทำให้เขารักชอบคุณได้เนี่ยนะวันนี้ มันจะส่งผลยังไงนะเก้าดาบโอ้ยตอนนี้ต้องระวังเรื่องคำพูดความคิดนะเพราะคนคนนี้จะเป็นคนที่แบบ over sensitive เป็นพิเศษโดยเฉพาะช่วงนี้นะจิตใจเขากำลังแบบมีความหวั่นไหวนะ มีความหวั่นไหว นะอะไรที่เราพูดนิดนึงเนี่ยเขาอาจจะอ่านคิดต่อเยอะ นะแต่ว่าไอ้พฤติกรรมนี้มันก็สร้างข้อดีให้เราเหมือนกันนะในเชิงพวกความสัมพันธ์ เพราะว่าไอ้สิ่งที่ เราคิดและเรา ได้พูดออกมาเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เขาแบบเก็บไปคิดเยอะ ดังนั้นการที่เราหยอดไปว่าเอ๊ะชอบหรือไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยให้เขาไปสงสัยว่าตกลงชอบหรือไม่ชอบแต่ก็ให้ความรู้สึกดีๆให้ความปรารถนาดี โดยที่ยังไม่ต้องพูดคำว่ารักอย่างเงี้ยเขาจะชอบเป็นพิเศษนะเพราะเขาจะเอาไปคิดซ้ำวนนะครับ เอาไปคิดซ้ำวนว่าตกลงเธอยังไงกันแน่นะครับ มีไพ่ Emperor เนี่ย แต่ตัวเขาค่อนข้างจะแบบชอบควบคุมนะชอบ บงการก็ไม่ใช่ไม่อยากใช้คำว่าบงการคือจะเป็นคนที่ control ความสัมพันธ์นิดนึงนะจะมี energy ประมาณนั้นอยู่ในตัวเขา นะครับ นะ และคนคนนี้นะครับเขาก็มี energy มีความ รู้สึกดีๆนะให้กับเรานะครับ ซึ่งมันมาจากหนึ่งคือความฉลาดความเป็นเด็กนะครับมีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์ในตัวคุณนี่แหละมีอะไรดีๆอยู่ในหัวของคุณเยอะแยะแต่คุณอาจจะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยพูด นะ คือนึกจะทำก็ทำเลยนะครับ แล้วก็แต่งตัวค่อนข้างดีอันนี้คือสิ่งที่คุณทำให้เขาและคนอื่นๆรอบข้างรักคุณนะครับโอเคเจอกันท้ายคลิปนะเพื่อนๆนะสวัสดีด้วยนะครับ โอเคกับสวัสดีชาวกองที่2กองที่2เรานะครับเป็นกองม้านะครับและไพ่ที่เพื่อนเลือกนะครับเป็นไพ่ Ace of Cups นะครับ Ace of Cups เป็นลักษณะของไพ่หนึ่งถ้วยนะแสดงว่าชาวกองนี้มีจิตนะมีจิตที่แบบมีความเมตตา มีความเมตตา มีความน่ารัก มีความอ่อนโยนนะครับ มีความรักนะครับรายล้อมไปด้วยความรัก เรามาส่องพลังงานกันนะครับขอดูพลังงานของตัวคุณหน่อยนะครับพลังงานของชาวกองที่1กองนี้คุณเป็นใครนะครับอะไรในตัวคุณที่ทำให้เขารักชอบคุณ ขอส่องพลังงานของคุณหน่อยครับส่งกำลังใจให้พี่เข้มนะครับ ราชินีดาบครับ Seven of Pentacles ครับ7เหรียญครับ The Tower แล้วก็ Four of Swords นะครับ4ดาบ เรามาดูกันครับ ตัวเพื่อนชาวกองนี้เลยเนี่ยเป็นคนที่แบบสมบุกสมบันนะ ก็คือ ไม่ค่อยกลัวอุปสรรคไม่ค่อยย่อท้อนะครับเป็นคนที่รีบๆเร็วๆบางทีอาจจะมีความใจร้อนจึงต้องระวังนิดนึงโดยเฉพาะช่วงนี้ท่านเพื่อนขับรถเร็วขับรถไวเป็นพิเศษพี่เข้มค่อนข้างจะเป็นห่วงชาวกองนี้เวลาขับรถนะครับสติสตังค์อย่าเพิ่งเหม่อแล้วก็ เวลา ปฏิบัติงานอะไรก็ตามที่มีความแบบเครื่องจักรปฏิบัติงานอะ อะไรที่มีอันตรายหรือการพลัดตกจากที่สูงอย่างเงี้ยชาวกองนี้จะต้องระวัง นะจะต้องระวังเรื่องพวกนี้เป็นพิเศษ เพราะว่า มีโอกาสเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ดังนั้นเราจะเปลี่ยนนะเคราะห์หนักให้เป็นเคราะห์เบาโดยการ ระวังเป็นพิเศษโดย เวลาที่เราปฏิบัติงานเหล่านั้น แต่เวลาที่เราใช้ชีวิต ปกติ นะไม่เป็นไรมันจะเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆก็ไม่เป็นไรนะครับขอแค่มันเป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเพราะหลายคนอาจจะแบบโอ้ต้องเคลื่อนไหวไม่สะดวกอะไรเงี้ยต้องแบบล้มหมอนนอนเสื่อก็อาจจะต้องระวังนิดนึงนะ ชาวกองในช่วงนี้จะมีเรื่องให้เราแบบใจร้อน จะมีเรื่องให้เราใจร้อนจะมีเรื่องให้เราแบบคิดเยอะ อาจต้องระวังเรื่องความคิดตรงนี้อาจต้องระวังเรื่องความใจลอยตรงนี้ นะมีเหตุให้ต้องระวัง <laughs> ซะแล้ว คุณเป็นคนใจร้อนนะชอบเก็บหอมรอมริบข้อดีคือชอบเก็บหอมรอมริบแล้วก็ของอะไรที่คุณเก็บสะสมไว้เนี่ยชาวบ้านอย่ามาแตะต้องนะไม่ชอบ จะมาแตะต้องอยู่ดีๆมาจับเล่นจับไปดูนะฉันยังไม่ได้อนุญาตสักหน่อย ไม่ได้นะอย่ามาทำแบบนี้กับชาวกองนี้เขาไม่ยอมนะหวงเป็นคนขี้หวงของอะไรอย่างนี้นิดนึงนะ อันนี้คือลักษณะตัวคุณเนาะเดี๋ยวขอดูด้านดีของคุณหน่อยซิแล้วไอ้ด้านที่ทำให้เขารักล่ะ คือคุณมีความอ่อนโยนนะชาวกองนี้ นะคือคุณมักจะมีความอ่อนโยนนะครับแล้วก็การเป็นผู้ให้นะต่อให้คุณแบบเป็นคนขี้งกขี้หวงยังไงแต่ว่าคุณเองก็มีจิตนะมีจิตที่มีความเมตตานะครับ มีจิตที่มีความเมตตาเป็นผู้ให้ นะ แล้วก็มีความอ่อนโยนอบอ้อมอารีด้านนี้เป็นด้านที่แบบเขารักเขาชอบอยู่แล้วส่วนด้านที่แบบมี ความเกลี้ยกล่อมมีความโมโหอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนลุยเป็นคนตรงๆอาจจะมีบางครั้งบางเวลาที่คุณมี energy ของคนขวานผ่าซากบ้าง นะครับ มันก็ ทำให้เขารักเขาชอบนะ เพราะบางทีคุณไม่ได้ตั้งใจจะไปร้ายกับคนอื่นแต่มันมีเหตุผลที่คุณจะต้องแบบขีดเส้นขีด boundary ของตัวเองให้ชัดเจนนะ เป็นคนทำงานไวนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีของเรานะครับ ที่ทำให้คนอื่นๆรักคุณชอบคุณนะครับทีนี้ขอดูหน่อยซิขอส่องพลังงานตัวเขาบ้าง เขาเป็นใครเป็นยังไงในช่วงนี้ Empress ครับ Two of Cups ครับ Ten of Cups แล้วก็ The Star เพื่อนๆเชื่อไหมชาวกองนี้อาจจะดูดุนะในสายตาเขานะแต่ว่าตัวตนของคนที่คุณถามถึงจะมีความตรงข้ามเลยคนที่จะมีความใจดีมีความอ่อนโยนนะครับ ชอบสื่อสารชอบพูดคุยกับคนเป็น energy ที่แบบอบอุ่นรักครอบครัวนะครับรักครอบครัวอ่อนโยน อ่อนโยนต่อครอบครัวนะ ใจดีกับคนรอบข้าง แล้วก็เป็นคนที่แบบเปิดกว้างอ่ะ ใครที่อยู่กับเขาพลังงานของเขาจะแบบไลท์ๆเบาๆชิลๆจะเป็นคนชิลๆจะเป็นคนสบายๆ ไม่ค่อยชอบเรื่องเครียด นะแต่ชอบเรื่องชิลๆสบายๆไม่ค่อยเอาเรื่องเครียดมาใส่หัวเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นลักษณะของ เขานะครับ ทีนี้เรามาดูกันซิว่าเขาจะออก action อะไรต่อนะ ส่งใจให้พี่เข้มนะครับเดี๋ยวพี่เข้มจะดูพลังงานว่าเขาจะออก action อะไรต่อ มี6ถ้วยนะครับ1ดาบ2ไม้แล้วก็5ไม้ ก็คือจะมีการกลับเข้ามานะครับมีการ return สำหรับบางคนที่แบบว่า หุนหันพลันแล่นไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยพูดแรงไปนิดนึงเขาอาจจะห่างๆไปในช่วงนี้นะครับ อาจจะห่างไปในช่วงนี้ก็ตัดสินใจแล้วว่าจะเข้ามาคุย ช่วงนี้มีการสอดส่อง มีการมอง เหมือนจะมีการแบบแอบติดตามอ่ะ นะจะมีการแบบแอบติดตาม แอบติดตามนะครับแอบมองแอบสอดแอบส่อง ไม่ว่าจะเป็นตามสื่อโซเชียลต่างๆนะถ้าเป็นไปได้ แล้วก็อีก อันนึงก็คือถ้าเกิดว่าเขาแบบเจอตัวจริงได้อะไรเงี้ยก็จะมีการแอบมอง นะจากตัวจริงด้วย นะครับแล้วก็นี่ก็คือ ลักษณะ นะ action ที่เขาจะออก นะครับโอเคครบถ้วนนะครับเจอกันท้ายคลิปนั้นเพื่อนนะสวัสดีด้วยนะครับ สวัสดีชาวกองที่3นะครับกองที่3ของเรานี้เป็นกองบิชอปนะครับ topic ของเราวันนี้ก็คือ อะไรในตัวคุณที่ทำให้เขารักชอบคุณ เรามาส่องพลังงานของตัวคุณกันก่อนนะครับไพ่ที่เพื่อนเลือกนะครับคือไพ่ Nine of Wands นะครับ9ไม้ ส่องพลังงานตัวคุณนะครับอะไรในตัวคุณนะที่เป็นข้อดีนะครับมันก็เลยทำให้เขารักชอบคุณนะครับ ส่งใจให้พี่เข้มนะเดี๋ยวพี่เข้มจะดูไพ่ให้ชาวกองนี้กองที่3นะครับ10ดาบ8ถ้วยเป็นคนที่ move on เป็น move on เก่งนะครับ judgment แล้วก็5เหรียญนะครับ ชาวกองนี้คือเหมือนจะเป็นคนที่แบบ no สน don't care ด้วยนะ ต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดว่า คุณชาวกองนี้ทั้งหลายเนี่ยถ้าเจอความทุกข์ความเศร้าเนี่ยคุณจะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยเอาตัวเองไปสุงสิงนะจะมีการ move on จะมีการเดินจากครับหลายคนกำลังเดินออกมาจากความทุกข์ความเศร้านะแม้ว่าจะมีเขาเรียกว่าเรื่อง มีเรื่องให้เราคิดอยู่บ้างนะครับแต่ท้ายที่สุดถ้าเกิดมันเศร้ามากจริงๆเราขอที่จะเดินออกเราขอที่จะ move on ออกมานะครับ แล้วค่อยๆปรับพลังงานนะ จากที่เรารู้สึกว่าเราติดลบมี0เนี่ยเราก็เริ่มมี5นะครับก็มีเยอะขึ้นนะครับ มี5ก็ยังไม่เต็ม10แต่เราก็จะเป็นคนที่เติมเต็มตัวเองได้เรื่อยๆนะครับกองนี้จึงเหมาะกับการพัฒนาตนเองพัฒนาจิตวิญญาณนะครับและใครที่แบบเจอเรื่องหนักๆอะไรในช่วงนี้เนี่ยบอกเลยนะว่าเป็นช่วงของการ transform ชีวิตนะครับชีวิตของคุณจะได้มีการเติบโตขึ้นนะครับจะได้มีการอัปเกรดจะได้มีการเพิ่มขึ้นในอีกระดับหนึ่ง นะเพิ่มขึ้นในด้านดีๆนะครับมีเป็นชีวิตที่แบบมีความหมายมากขึ้น มีคนรักมีคนชอบมากขึ้นนะครับเป็นการอัปเกรดอัปเดตชีวิตตัวเองให้เพิ่มขึ้น ทีนี้ขอดูหน่อยสินะครับแล้วด้านดีๆด้านอื่นของเรามีอะไรอีกไหมนะหลายคนเป็นคนที่แบบ move on เก่งนะครับเป็นคนที่รักตัวเองแต่เพียงแต่ว่าช่วงนี้อาจจะเจอวิกฤตนิดนึงอย่างเงี้ยนะ โอ้ในอนาคตนะ Ten of Pentacles นี่ไง โดยปกติถ้าคุณไม่ได้เจอวิกฤตในช่วงนี้ คุณจะเป็นคนที่แบบกินอิ่มนอนหลับอยู่บรรยากาศรอบข้างคุณเนี่ยจะเป็นบรรยากาศที่แบบ light ๆเบาๆชิลๆสบายๆเป็นบรรยากาศของความมั่งคั่ง abundance นะครับ เป็นบรรยากาศของความสบายๆ light ๆชิลๆเบาๆเป็นคนที่ไม่เครียดไม่ค่อยเอาเรื่องอะไรมาซีเรียสใส่หัวโดยไม่จำเป็น อันเนี้ยเป็นด้านดีนะของชาวกองนี้ทั้งนั้นเลย นะครับ จะไม่เอาอะไรมาเครียดมาปวดหัวโดยไม่จำเป็น นี่แหละที่เป็น เอกลักษณ์ที่เป็นข้อดีนะครับขอส่องพลังงานของตัวเขาหน่อยสิขอดูหน่อยสิว่าคนที่เพื่อนๆถามถึงเขาเป็นใครเป็นยังไงนะในช่วงนี้ Knight of Pentacles ครับ The Sun นะครับ Queen of Pentacles ครับราชินี แล้วก็ Page of Swords ลักษณะตัวเขาว่าเป็นคนที่แบบนิ่งๆนะ มี energy ที่ล้นเหลือนะครับดูแล้วแบบยังเป็นคนหนุ่มคนแน่น ไม่ว่าเขาจะอายุเท่าไหร่ก็ตามคนนี้ไลฟ์สไตล์ของเขาการแต่งตัวของเขาอะค่อนข้างจะดูดีอะ รู้จักหยิบเสื้อผ้ามา mix and match กันทำให้ตัวเองเนี่ยดูแต่งตัวแล้วแบบมันดูเข้าทีนะครับมันดูดีมันดูใช้ได้เลย นะ แต่งตัวแล้วก็แบบคนรอบข้างก็คือ อยากแต่งด้วย อะไรประมาณนี้ นะครับ รู้จักหยิบจับเสื้อผ้ามา mix and match นะอันนี้ก็เป็นแบบ เรียกว่าเป็นข้อดีของเขา ทีนี้มาดูกันนะครับแล้วเขาจะออก action อะไรต่อนะ เมื่อเขาเห็นตัวคุณแล้ว ขอดู action ก่อนอดีตนะโอ้ เหตุการณ์แวดล้อมนะ ดูซิปัจจุบันอนาคต หลายคนที่มาถามไพ่วันนี้กองนี้ เราถามในคนที่กำลังแบบคิดมากคิดเยอะในเรื่องของเรานะบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยตัวเขามีพฤติกรรม บางพฤติกรรม ที่เรารู้สึกว่าเรายังไม่อินกับพฤติกรรมเขาแล้วเขามีส่วนที่ทำตัวแบบ ดื้อๆบ้างไม่น่ารักบ้างอย่างเงี้ยตัวเราจึงมีการแบบเดินออกมาจากเขาอย่างเงี้ยนะครับเขาก็รู้สึกเหมือนขาดอะไรบางอย่างไปนะครับแต่เดี๋ยววันหนึ่งเขาจะทำใจได้แต่เขาทำใจนานหน่อยนะคือบางคนที่มาเลือกกองเนี้ยนะจะถามถึงแบบพลังงานเก่า เพื่อนเก่ารักเก่าอะไรประมาณนี้นะ เนี่ยมักจะมาถามถึง เพื่อนเก่ารักเก่าพลังงานเก่าประมาณนี้ได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับมันทำให้แบบ ยังมีบางอย่างยังมีเยื่อใยนะติดกันอยู่ ตัวเขาเองนะครับ ดูคิดเยอะในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็เก็บไปคิดในเรื่องคำพูด เก็บไปคิดในท่าทีของเรา นะครับ เร็วๆนี้จะมีการแบบติดต่อนะเข้ามาพูดคุย ก็คืออยากคุยกับเรานั่นแหละแต่ก็คือไม่รู้จะออก action อะไรยังไงนะครับเร็วๆนี้จะมีการเข้ามาคุยเข้ามาขอคุยด้วย นะ แล้วก็ย้อนกลับมานะครับอะไรในตัวคุณที่ทำให้เขารักชอบคุณโดยปกติคุณเป็นคนที่แบบ happy ล้านลานะครับแล้วก็เต็มเปี่ยมไปด้วยบรรยากาศที่แบบมีความสุขนะครับบรรยากาศอบอุ่นใครเห็นคุณก็คืออยากได้เป็นครอบครัวอยากได้เป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูกอยากแต่งงานด้วยอยากได้เป็นตัวจริงนะครับแต่ว่าเหตุการณ์ที่คุณกับเขาเคยคุยกันในระหว่างก่อนนั้นเนี่ยคือ คุณรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำบางเรื่องมันเยอะเกินแล้วคุณกำลัง เจอวิกฤตชีวิตหลายอย่างนะที่มันถาโถมเข้ามานะครับจึงอาจจะมีการแบบห่างกันไปแล้วมันทำให้เขาแบบคิดมากคิดเยอะนะครับ ดังนั้นคุณจะคุยกับเขาหรือไม่คุยอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของคุณเป็นสิ่งที่แบบคุณมีทางเลือกนะครับที่จะสามารถเลือกได้ว่าคุณจะออก action อะไรยังไงต่อไปโอเคครบถ้วนนะครับกับชาวกองที่3เจอกันท้ายคลิปนั้นเพื่อนนะสวัสดีด้วยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวไทยคลิปทุกท่านเรามาดูไพ่ใต้กองของเรากันนะวันนี้นะไพ่ใต้กองของเราวันนี้เป็นอะไร The Wheel of Fortune นะครับโอ้ใครหลายคนมากับโชคชะตามีดวงนะครับแล้วก็ดวงดีดวงนำพานะมีการหนุนนำของดวงนะครับ แล้วก็หลายคนอยู่ในช่วงโชคชะตาที่กำลังเปลี่ยนผ่านนะจึงอาจจะมีความแบบเจ็บปวดนิดนึงดูซิว่าเอ๊ะเราเอาใจไปยึดไปอิงนะกับเรื่องอะไร นะครับ ลองดูซิว่าเราเอาใจไปยึดไปอิงกับเรื่องอะไร นะแล้วก็เรื่องนั้นมันสมควรที่เราจะยึดจะอิงเอาไว้หรือเปล่า นะ ลองพิจารณาดูนะครับ โอเคก็ครบถ้วนแล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาคลีนพลังงานกันนะครับเพราะว่าการดูดวงแบบ Pick a Card นะครับเป็น general reading ดังนั้นคำทำนายที่ได้เนี่ยจึงอาจจะตรงกับเราแค่เพียงบางแถวบางใบบางบรรทัดหรือว่าไม่ตรงเลยนะครับ พี่เข้มจึงขอคลีนพลังงานนะ รับไปในสิ่งที่ดีๆอะไรที่ไม่ดีไม่ต้องรับไปนะครับ โอเคนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปของเรานะใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืม Subscribe ไลค์แชร์นะครับแล้วก็ช่องทางการดูดวงหลังไมค์พี่เข้มก็มีนะทิ้งเอาไว้ใน description นะครับหรือว่าปรึกษาปัญหาชีวิตบางคนอาจจะไม่ชอบดูดวงอยากปรึกษาปัญหาชีวิตอยากเข้ามาคุยกันเฉยๆนะครับ ค่าให้คำปรึกษาเนี่ยก็เท่าๆกับค่าครูในการดูดวงนะพี่เข้มก็ยินดีที่จะแบบ คุยในแง่มุมอื่นหรือว่าคุยในเชิงแบบ การปรึกษา นะก็สามารถทำได้เช่นกันนะเพราะจริงๆแอบบอกนิดนึงแอบจบนะจบ ด้านจิตวิทยาการปรึกษา <laughs> จริงๆแอบจบด้านนี้มาแต่ทุกวันนี้มันนั่งดูดวงนะ โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปอื่นๆของช่องนะครับเพื่อนๆสามารถ Subscribe และแชร์ได้ทุกคลิปเลยนะครับสามารถดูย้อนหลังได้ทุกคลิปเช่นกันนะ โอเคแล้วเจอกันนะเพื่อนๆนะสวัสดีด้วยนะครับ